ครับพริกหม่ำครับพริกหม่ำครับ นี่ครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับเชฟโอ๊ตนะครับวันนี้เชฟโอ๊ตก็จะพามาตำ บกก๋วยเตี๋ยวครับก็คือตำมะละกอนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปหาไม้เศร้าครับครับตอนนี้เราก็เจอไม้เศร้าครับก็คือไม้สอยนะครับเดี๋ยวเราไป สอยมะละกอกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว มาเริ่มขั้นตอนการซีเลยครับ ซีก็คือสอยนะครับนี่ครับเอาแกนนี้ลงมาเลยครับ นะครับตอนนี้ มาขั้นตอนการปอกเปลือกครับ นะครับ ปอกเปลือกครับปอกเปียก นะครับปอกเปียกครับ
ตื่นอะ
ตอนนี้ก็ ปอกเปลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับ มาสับกันครับ
อะไร เบิดสื่อนี่นะ
บ่อยๆ
มาครับมาขั้นตอนการใส่หอมขาวครับนี่ครับ บีบครับ โอ้ยโดนมด นี่ครับ ใส่ลงไปแล้วครับ พริกแห้งครับใส่ไปครับ
มันจะกินได้เหรอมันจะถูกกว่า อาจารย์แม่ต้มปลา
ตามเลยครับ มาครับมาขั้นตอนกันใส่น้ำตาลครับ นี่ครับใส่ครับ จอครับ ปลาห้าครับ น้ำปลาครับ น้ำปลาครับ
เดี๋ยวก่อน หายอยู่ หายอยู่เดี๋ยวก่อน
ซอสพริกส้มครับ มาครับใส่พริกส้มครับ
หัวมัน
คนครับคนให้เข้ากันครับ ใส่น้ำปลานิดนึงครับ
น้ำปลานิดหน่อย
ครับ มาครับมาใส่เส้นหมูกระเตดครับคือเส้นมะละกอนะครับนะครับ ใส่ครับ ครับ ปลามะนาวครับ ครับ บีบลงไปครับ
เอาแล้วหนูไม่เอ มาเนี่ยนะ ตรงของกินอย่างกินเยอะมาก
ครับ ใส่มะนาวผมกีบครับ
เอาไม่
ตำครับตำให้เข้ากันครับคลุกครับ
แรงความเหนียวปะ
นะครับดูสีหน้าครับหน้าตาครับ นะครับ เอาไปใส่จานเลยครับ มาขั้นตอนการจิ้มครับนี่ครับ หม้อนะครับ นะครับ
อร่อยมากเลยอ่ะ
ใส่ถ้วยครับ ครับ มาขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ถั่วครับ
กำปอนะ
นะครับ
หวานหวาน
ใส่ไปครับ
เอาลงมาเฮือตีเอา
ครับโรยครับ มาครับมาขั้นตอนการกินครับ
มาแล้วค่ะ
นี่ครับ
กำลังไปห้อง
คำบิ๊กมัมครับบิ๊กมัมครับ นี่ครับ
อร่อยมากกันยกมือด้วยค่ะ
เหมาะนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับและกดกระดิ่งด้วย ขอขอบคุณครับ